เรามาต่อกันนะครับผมก็ time frame day นะครับ มีแนวต้านอยู่ทางด้านบนนะครับ ที่ยังไม่เคย test นะครับผมก็มีโอกาสที่เขาจะลงนะครับช่วง NFP แต่ก็ต้องคำนวณ position ดีๆนะครับ เพราะว่า NFP เขาอาจจะลากขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาลงนะครับ หรือไม่ถ้าผิดปกติมากๆเขาอาจจะลากขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ แล้วพอร์ตเราแตกได้นะครับ ก็บริหารเงินดีๆนะครับ ส่วนเป้าเราอาจจะออกบริเวณแนวรับพวกนี้ได้นะครับ คน sell เยอะมากนะครับ หรือว่าเขาจะเอาขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาลง หรือว่าเขาจะเอาขึ้นไปเลย ตอนนี้นาฬิกาก็ดังเป็นที่เรียบร้อยนะผม สองจิตสองใจครับสองจิตสองใจ คุณเหลือเวลาอีก1นาที 40 วิครับผม30 วิครับ 20 วินะครับผม 10 วิครับ 8 7 6 5 4 3 2 1 0เฮ้ยทำไมได้แค่นี้เองอะโดน spread แล้วเนี่ย นี่นะครับ ผมกด sell ไปก่อนข่าวออกนะครับ ก็ตามแผนนะครับที่วิเคราะห์กันก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อต้นไลฟ์นะครับ ผมว่าผมปิดบริเวณนี้นะเมื่อกี้ งงเลยเมื่อกี้บวกมา 20 กว่า เด้งกลับขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้ น่าจะโดน spread ก็ 300 กว่าจุดมั้งครับ 300 จุดนะครับ ตอนแรกมัน 500 กว่าๆประมาณเกือบ 600อะเด้งกลับมาไวมาก ใครที่ตาม sell ก็ยินดีด้วยนะครับผมกินนิ่มนะครับ ค่อนข้าง easy นะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะเทรดข่าวที่ง่ายมากนะครับผม แต่เมื่อกี้พอใจแล้วไง 600 จุดสรุปเด้งขึ้นมา โอ้อันนี้กำลังจะถึงแนวรับระดับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ น่าเป็นเป้าที่ดีนะครับ